สวัสดีครับ วันนี้ ผมมารีวิว แหวน หัว เสือ เป็นของหลวงพ่อปาน วัด คลองด่านนะครับ เสือ มีขนาดที่พอเหมาะกับหัวแหวนนะครับ แล้วก็จะจารอักขระ ที่ตัวเสือ อยู่ทั่ว ทั้งหมด เป็นยันเต็มสูตรนะครับ แล้วก็ด้านใต้ฐานก็จะจารยันกอหญ้านะครับ แหวนเป็นแหวน เงิน 92.5 นะครับ แล้วก็ ประดับด้วย เพชร ขนาดเล็กนะครับ มีความสวยงาม แล้วก็ ขนาดกำลัง พอดีนะครับ เหมาะสำหรับ ใส่นิ้วนางนะครับ แล้วก็ เป็นแหวนขนาดเบอร์ 9 ครับผม ดูความสวยงามนะครับ ของเพชรที่มาประดับนะครับผม สำหรับเพชรที่นำมาประดับนี้ก็มีอยู่จำนวน 25 เม็ดนะครับ เป็นแหวนที่มีความสวยงาม แล้วก็ หัวเขี้ยวเสือที่มาแกะประดับอยู่บนหัวแหวนนี้ก็มีความสวยงามนะครับ การจารยันก็น่า จะเป็นการจารด้วยมือนะครับ ของหลวงพ่อใน สมัยนั้นก็มีลักษณะลวดลายการจารที่ เป็นเอกลักษณ์นะครับ ของเขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน ลักษณะของแหวนก็เป็นแหวนผู้ชายนะครับ สำหรับสวมใส่ แล้วก็มีความสวยงามของ งานฝีมือที่ประณีตนะครับผม ก็เป็นเอกลักษณ์นะครับของหลวงพ่อที่มีความงดงามอีกวงหนึ่งนะครับ ผมก็ได้ มานำเสนอในวันนี้ก็ เผื่อมี ผู้คนสนใจนะครับ ใต้ฐานของเสือก็ จานยันกอหญ้านะครับ แล้วก็ ลักษณะการยันจานยันก็เป็นการจานยันของหลวงพ่อนะครับ สำหรับแหวนวงนี้ ผมก็ใส่ได้ที่นิ้วนางนะครับ เป็นขนาดเบอร์ 9 แล้วก็ ตัวเรือนก็มีความสวยงามนะครับ ผู้ใดสนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ